เอาแล้วน้องแพรอ่ะไหม ไหวไหมไหวไหม
สวายตัวใหญ่ๆ
เออวันนี้สวายตัวใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้ โอ้ตัวใหญ่อยู่ ไหวไหมไปหนึ่งสองสาม
เมื่อกี้เจก็เลยถามว่าเอ๊เป็นไงบ้าง ยังคิดว่ามันปกเป็นปกติไม่ได้ตลอด
อืม
เดินเจ็บๆอยู่ครับ
ใช่ไหม ซึ่ง
ไม่ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่วันพระไม่ได้มีหนเดียว กลับมาเจอกับนุชชีแล้วนะคะ ทุกวันพระค่ะ วันนี้วันพระนะคะ ทุกคนตรงกับวันพระเลยวันนี้กิจกรรมของเราคือปล่อยปลาหน้าเขียงนะคะ ทุกวันพระอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยที่ฝากปัจจัยร่วมบุญมากับนุชชีนะคะ วันนี้นุชชีเป็นตัวแทนนะคะ ให้กับทุกคนนะคะ มาทำหน้าที่ให้แล้วนะคะ วันนี้เรามีทั้งหมด อุ้ยมีหลายปลาเพราะวันนี้มีปลาไหลไหมอุ้ยมีปลาไหลด้วยปลาไหลตัวใหญ่มาก โอ้วันนี้มีปลาไหลปลาหมอ ปลาสวายแล้วก็ปลาดุกนะคะ สีปลาปลาดุกเป็นปลาดุกไข่ด้วยนะ อ่ะ วันนี้นุชชี่มีแบบว่า อะนะบุญหลักๆที่เราจะทำค่ะมันมีทั้งหมดสามอย่างทุกคนรู้ไหมว่ามีอะไรมั่งบุญง่ายๆมากเลย บุญหลักมีสามอย่างก็คือหนึ่งการให้ทานก็คือ เหมือนเช้าๆน่ะเราไปทำบุญตักบาตรอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าช่วยเหลือ คนยากคนจนอย่างนี้ก็ได้นะคะ แบบให้นู่นให้นี่อะไรเงี้ยแบบง่าย ๆ ที่เราให้ได้เนาะสองรักษาศีลไม่ว่าจะเป็นรักษาศีลห้าศีลแปดแบบนี้นะคะ ที่เราแบบเป็นบุคคลแบบไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นนักบวชอะไรเงี้ยเนาะเราก็จะเป็นศีลห้าศีลแปดแล้วก็อันที่สามก็คือบุญที่สามเจริญสมาธิภาวนาก็คือสวดมนต์นั่งสมาธิ อันนี้เป็นบุญที่เราสามารถทำได้ง่ายที่สุดเลยไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยนะคะ อยู่ที่บ้านเราก็ทำได้อ่า สามหลัก <laughs> สามบุญพูดง่ายคือทานศีลเจริญภาวนาง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเรามากล่าวคำอธิษฐานเปิดสับเปิดปลาไปพร้อมกันแน่วันนี้สมาชิกเรา ทยอยกันมาทำมาทำมาทำมา <laughs> ทยอยมากันแล้ว พี่กบจะมาไหม เพราะว่าปกติเก้าครึ่งเนาะ
อ๋อมันเปียกน้ำมันเปียกน้ำ
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นุชชีด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะไม่ได้ดูหน้าจอเนาะตอนไลฟ์สด
โรงเรียนจะกี่วัน
ปิดเทอมแล้วเหรออ๋อปิดเทอมแล้ว
แชร์เข้ากลุ่มแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน สักครู่สักครู่
เป็นพี่ปสองแล้วมีน้องมีน้องปหนึ่งแล้ว
อืมรับน้องอ่ะ ทั้งห้องมีกี่คน
วันนี้น่ารักมากเลยอ่ะมีลูกเพจแฟนเพจนะคะร่วมเงินปัจจัยมาหลายคนเลยเออ
ยี่สิบสองคน สอบไม่ที่อะไร
เดี๋ยวเรามากล่าวคำอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะคะใครที่ไม่สะดวกมาท่าน้ำด้วยกันกับนุชวันนี้นะคะ
ไม่บอกเอง
เดี๋ยวเราจัดการให้นี่เพื่อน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 คุณพ่อเพื่อนเพื่อนคุณแม่ก็น่ารักร่วมบุญมากันหมดเลยนี่
ใช่ค่ะ
น้องแพรวาเจ้าของแผงปลา ใช่ไหมลูก <laughs> เจ้าของแผงปลาใช่ไหมลูก
แนะนำตัวหน่อยสิ
สวัสดีค่ะหนูชื่ออะไรคะ
นะ
อืม มาเดี๋ยวเรา ปล่อยปลาอธิษฐานกันดีกว่า สวัสดีวันพระก่อน แชร์แป๊บหนึ่งนะคะให้ ลูกเพจได้เห็นบางคนบอกว่าแท็กแท็กด้วยอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวเรามากล่าวคำ พร้อมกันนะ เดี๋ยวเราตั้งนะโมสามจบก่อนนะคะ เริ่มเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ข้าพเจ้า บูชาพระพุทธเจ้า ขอให้มีเดช มีอำนาจ มีวาสนา ธรรมบูชา มหาปัญโย ข้าพเจ้า บูชาพระธรรม ขอให้มีปัญญา สังฆบูชา มหาโภควโห ข้าพเจ้า บูชาพระสงฆ์ ขอให้มีโภคทรัพย์สมบัติ อิมินาสักกาเลนะ พุทธัง ธัมมัง สังฆัง ปูเชมิ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสงฆ์เจ้า อีกทั้งคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ คุณทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิษฐานบารมี เมตตาบารมี อุเบกขาบารมี ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา ตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติ หมื่นชาติแสนชาติก็ดี มีระลึกได้ก็ดี ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา ในปัจจุบันนี้ ตั้งแต่เล็กแต่น้อย จะระลึกได้ก็ดี ขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้น จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า ให้สิ้นสรรพภัย ศัตรูใดๆ อย่ามาพ้องพาน สัพเพสัตตา อเวลา อัพยาปัชชา อานีคา สุขีอัตตานัง ปาริหารันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร จงเป็นผู้ไม่มีภัย ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัย ปลาทั้งหลายเหล่านี้ ถ้าข้าพเจ้าไม่ช่วยชีวิตไว้ ก็จะถึงซึ่งความตาย ในวันนี้หรือพรุ่งนี้ ขอบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าช่วยให้ สัตว์พ้นจากความตาย สัตว์พ้นจากที่คุมขัง จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า ให้สิ้นสรรพทุกข์ ให้สิ้นสรรพโศก ให้สิ้นสรรพโรค ให้สิ้นสรรพภัย ให้ได้บรรลุมรรคผลและนิพพาน ในกาลปัจจุบันนี้เถิด นิพพานะปัจจโยโหตุ
พี่ถามว่าปล่อยปลาตัวนี้ทันไหม
สาธุ พี่ลินเอาปลาอะไรคะ พี่ลินสวัสดีค่ะ ไปไป เราเดี๋ยวเราเรากล่าวคำอธิษฐานเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราลงท่าน้ำกันนะคะ เอาอันนี้ลงกันไปก่อน
อ่ะ
ครับ
จะได้หกคำเก่งเก่ง
ก็
อ๋อ ระวังมันทิ่มนะลูก
ไปแล้วนะลูกนะ
อ่า
ไปแล้วจ้า
ผลคุณทวีอายุขัยยืนยาว
อ่า
อ่า
ได
อ้าวอ้าวขังใจ
้
อืม
ไม่โดนน้องเนาะ
อืม
มันไม่มีตอเนาะ
ไม่มีไม่มี
ไปแล้วจ้า
เออ
ไปน้องไปค่ะลูก โอ้ปลา โอ้วันนี้ปลาสวายตัวใหญ่มาก
อืม
เย้ ไปแล้วไปแล้วสามปลา เมื่อกี้เมื่อกี้ปลาสวาย
ตัวนี้ดูถังใหม่ๆไหมลูกนี่
ครับลงไปทำ
ถังใบอ๋อเพิ่งไป
พี่สาวนี่คือชื่อชื่อแม่เหรอ
แปลด้วยนะ เออ ลุงปล่อยแปลด้วย
น้องแพรมานี่เร็วมาปล่อยปลาก่อน
มามาเลยปล่อยเลยครับ
เร็วน้องแพรมาเร็ว
จับลูกจับลูกจับพ่อเร็วจับ
แพรมาจับเออ จับจับ
เร็วจับเร็วจับเร็ว
หนูอ่ะไป
จับเร็วจับเร็วเอาอ่า
ถังสุดท้าย
อ่าไปแล้วจ้า
โอ
ปลาดุก้สวยๆรอดปลอดภัยนะรักษาตนให้รอดปลอดภัยนะ
เออ โอเค
โอเค
เมื่อวันนี้พ่อสามโลเหมือนเดิม
อืม อืมอืม
โอเค วันนี้ได้ทั้งหมด เลขที่ออก ยี่สิบสามโลครึ่งเอ้วันนี้ทะลุยี่สิบโลนี่ทะลุยี่สิบโลค่ะ
เก่งมาก
อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะเวลาไลฟ์สดจะไม่ได้ดูหน้าจอเนาะอาจจะมาตอบช้า ขออภัยด้วยยังไงก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะสามารถฝากนุชปล่อยปลาได้ทุกวันพระเลยนะคะเดี๋ยวนุชจัดการให้
ไหนไปไหน
คือขนาดนุชปล่อยแล้วอ่ะก็ยังยังร่วมมาทันนะคะเดี๋ยวนุชจัดการให้เป็นโยกไปเป็นพระหน้าแทนอย่างเงี้ยได้อ่า
ค่ะ ได้บุญแน่นอนค่ะ
ฝากมาก่อนใช่ใช่เพราะเดี๋ยวเพิ่งบังเอิญแบบบางทีพอพระหน้าอีกปุ๊บลืมโอนมาให้นุชอีกเดี๋ยวก็ตกบุญใช่ไหมแบบฝากล่วงหน้าไว้ได้เลยเดี๋ยวนุชจัดการปล่อยให้นะคะในพระต่อไปนะคะ
อ่า ค่ะ
นุชจะปล่อยอย่างเงี้ยทุกๆวันพระเลยนะคะ
ไปไหน
พอตอนนี้เราทำเข้ามาเป็นซีซั่นที่สามแล้วปีที่สามแล้วจริงๆก่อนหน้านี้คุณแม่ปล่อยมาเป็นสิบปีแล้ว
ค่ะปล่อยมายี่สิบปีแล้วค่ะ
เออแม่ปล่อยมาเป็นยี่สิบปีแล้วแต่ว่าเราไม่ได้ทำ
ได้ทำเพจอ่า
รายการอ่ะ ทีนี้เราอยากเก็บประวัติบันทึกความทรงจำก็เลยมาเปิดเป็นเพจวันพระไม่ได้มีคนเดียวนะคะยังไงก็วันนี้บุญมาฝากทุกๆท่านเลยที่ร่วมบุญมากับเพจวันพระนะคะ
ค่ะ
ทั้งคุณพ่อคุณแม่นะคะพี่กบร้านขนมพี่เล็กหาดใหญ่ในนะคะอ่าน้องร้านน้องแพรวาปลาดุกนะคะบริการประทับใจส่งถึงท่าน้ำขอทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงแข็งแรงนะคะแล้วก็อนุโมทนาบุญของทุกท่านที่ฝากออนไลน์มากับนุชชี่ด้วยนะคะขอให้บุญนี้ส่งผลให้กับทุกท่านเลยนะคะแข็งแรงแข็งแรงมีความสุขค่ะสาธุค่ะใช่
ค่ะ ค่ะ
เราเจอกันใหม่วันพระหน้าเพราะวันพระไม่ได้มีหนเดียว สาธุค่ะสวัสดีค่ะ เจอกันพระหน้าค่ะ